ครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมา เปรียบเทียบรถที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะฮะ สองคันนี้ดูความแตกต่างกันนะฮะว่ารถที่ไม่มีลิฟท์ท้าย กับรถที่มีลิฟท์ท้ายนะฮะ แบบไหนที่ ลูกค้าต้องการมากกว่า แล้วก็การใช้งาน เมื่อบริการให้ลูกค้า ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ครับ อันนี้คันที่อยู่ฝั่งฝั่งนี้นะฮะอันนี้จะเป็นรถที่มีลิฟท์ท้ายนะฮะ อันนี้จะไม่มีนะฮะ ความแตกต่างนะครับเวลาที่เราไป ให้บริการลูกค้านะครับ นะฮะ ซึ่งแบบรถที่มีลิฟท์ท้ายแบบนี้นะฮะ ความสะดวกสบายจะ เยอะจะสูงกว่า นะครับก็คือมันสามารถขึ้นงานคือเราสามารถเอาสินค้าขึ้น เองลงเองได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องรอ รถโฟล์คลิฟต์ ตักขึ้นให้นะ นะครับก็คือเราจะจะขึ้นงานตรงไหนหรือโหลดสินค้าตรงจุดไหนก็ได้นะฮะ นะครับเราเพียงแค่กดลิฟต์ ตัวนี้จะอ้าออกแล้วก็เอาลงที่พื้นนะฮะ จากนั้นก็เอาของขึ้นเอาสินค้าขึ้นแล้วก็โหลดขึ้นเลย ทำคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ โฟล์คลิฟต์นะฮะทำคนเดียวได้เลยขึ้นงานเองลงเองได้หมดเลยนะครับ แบบนี้ลูกค้าจะชอบนะฮะ แต่ว่าราคาต่อเที่ยวก็จะสูงตามนะครับ นะฮะเพราะว่ามันจะมีตัวที่ติดมาก็เรียกว่า tail lift หรือลิฟต์ท้ายนะฮะ ตอนนี้ก็ค่าติดตั้งก็แพงพอสมควรนะฮะ นะครับ แล้วก็ การซ่อมบำรุงรักษาอะไรพวกนี้ก็จะ ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เดี๋ยวก็กระบอกไฮดรอลิกแตกบ้างนะฮะซีลรั่วอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวก็ ลิฟต์พังเดี๋ยวก็ไม่ทำงานบ้างนะฮะปัญหาหลายอย่างนะครับสำหรับลิฟต์ท้ายนะฮะ นะฮะ แต่ถ้าเราใช้ดีๆมันก็ใช้ได้นานอยู่ นะครับ แล้วก็ราคาต่อเที่ยวก็จะสูงตามนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไป มีโฟล์คลิฟต์หรือรถอะไรที่มาตักชิ้นงานขึ้น หรือสินค้าขึ้นให้รถให้ให้กับเรานะฮะ เราสามารถที่จะโหลดสินค้าขึ้นเองได้เอง นะครับแล้วก็เวลาเราไปทำ ทำราคานะฮะแล้วก็ สามารถ บวกเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็อธิบายให้ ลูกค้าเข้าใจว่าความสะดวกสบาย ของรถ ที่มีลิฟต์ท้ายแบบนี้ ต่างจากแบบ ที่ไม่มีลิฟต์ท้ายยังไงนะฮะ นะครับแล้วก็เปรียบเทียบให้ ลูกค้า ดูนะครับ ทำข้อแตกต่างนะครับ คอมเพลกันระหว่าง สองคันนี้กับนี้นะครับความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะ ครับแล้วก็เราบวกราคาเข้าไปนะฮะ เราอธิบายละเอียดให้ฟังลูกค้าก็จะ ต้องการแบบนี้มากกว่านะครับ นะฮะ แต่ผลที่ตามมานะฮะสำหรับของเราเองนะครับเราก็ต้อง หนึ่งค่า maintenance ลิฟท์ท้าย นะครับก็เยอะ พอสมควรนะครับเดี๋ยวก็เป็นนู่นนี่นั่นมานะข้อสองนะครับค่าติดตั้ง ถ้าเป็นของใหม่ก็หลายแสนเหมือนกันนะฮะ นะครับข้อสามข้อเสียนะข้อเสียข้อที่สาม ทำให้รถต้องกินน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากเรารถคันนี้ต้องแบก ต้อง ต้องแบกลิฟท์ท้ายอยู่ตลอดเวลานะฮะก็คือต้องรับโหลด นะฮะลิฟท์ท้ายก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยโลนะครับกลายว่ารถคันนี้จากน้ำหนักสมมุติอยู่ที่เจ็ดตันแปดนะฮะก็จะโดดไปเป็นแปดตันกว่าเลยนะฮะ น้ำหนักรถนะครับสมมุติ อย่างคันนี้ก็ ถ้ารถแบบแบบนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก หก เจ็ดตัน เจ็ดตันแปดนะฮะแต่ตัวนี้จะอยู่ประมาณสักแปดตันกว่านะครับประมาณนี้ นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันก็จะแตกต่างกันไปนะฮะ นะครับ เราต้องคิดเผื่อพวกนี้ด้วยนะครับในการทำราคา ระหว่างรถแบบนี้กับแบบนี้นะฮะ แต่ลูกค้าก็จะ บางเจ้าก็จะชอบแบบนี้นะฮะ เพราะเขาจะไม่ต้องจ้างรถโฟล์คลิฟต์จ้างคนขับโฟล์คลิฟต์ นะฮะเพิ่มต้นทุนให้เขา นะครับแบบนี้ก็ มีงานที่ไหนก็ไปคันเดียวก็สามารถขึ้นงานได้เลยนะฮะ แต่วันนี้ต้องรอโฟล์คลิฟต์บ้างอะไรบ้างนะฮะหลายอย่างนะครับ นะฮะ นี่ครับเป็นความ ได้เปรียบเสียเปรียบของรถระหว่างที่มีลิฟต์ท้ายกับ ไม่มีลิฟต์ท้ายนะฮะ ลองไปชั่งน้ำหนักดูนะฮะเวลาสำหรับมือใหม่ที่ซื้อรถนะฮะ ต้อง ดูพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเวลา ไปนำเสนองานนะฮะ นะครับแต่ถ้าเวลาที่เราไปนำเสนองาน ถ้าเราเสนองานไปแบบนี้แบบนี้สองอย่าง นะครับ ลูกค้าก็จะส่วนมากก็จะตอบรับแบบนี้ จะส่วนมากนะครับ แบบที่มีลิฟต์ท้ายนะฮะ นะครับเพราะว่าลูกค้าก็ต้องการลดต้นทุน นะครับเราไม่เขาไม่ต้องมา จ้างคนขับโฟล์คลิฟต์นะฮะต้องซื้อโฟล์คลิฟต์มา ต้องเติมน้ำมันโฟล์คลิฟต์อะไรพวกนี้เติมแก๊สอะไรพวกนี้นะฮะ นะฮะ อันนี้ก็จบที่เดียวเลย นะครับ นะฮะแล้วก็ จะ แต่ค่าติดตั้งในค่าติดตั้งลิฟต์ท้ายนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะก็ไม่ใช่ค่าลิฟต์ท้ายก็แพงเหมือนกันนะฮะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นะครับก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดู ข้อเปรียบเทียบระหว่างรถ ที่มีลิฟท์ท้ายแล้วก็ไม่มีลิฟท์ท้ายนะฮะ ความแตกต่าง ลองมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ หากมือใหม่ที่กำลังเล่นรถก็ลองศึกษาจากหลายๆคลิปในช่องของผมนะครับผมก็จะเปรียบเทียบให้ดู หลายๆส่วนหลายๆมุมมองนะฮะ นะครับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ก็มีนะฮะเปรียบเทียบ นะฮะ เพราะว่าบางทีก็ ถามว่าผมก็ไม่ได้นี้มากมายแต่ว่าก็อาศัยจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะฮะว่าเคยทำมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะ ก็เลยมาถ่ายทอดลงสู่ ให้ท่านผู้ชมที่สนใจ ใน แบบนี้นะฮะ เข้ามาชมมา ดูกันนะครับ นะฮะ หลักๆในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ นะครับเป็นการ เปรียบเทียบหรือคอมเพลร์ระหว่างรถที่มี ลิฟท์ท้ายแล้วก็ไม่มีลิฟท์ท้ายนะครับ การใช้งาน ความคุ้มค่านะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนมากกว่ากันนะฮะ นะครับ โอเคนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นการอธิบายให้ฟัง เฉยๆนะฮะ นะครับไม่มีการสาธิตนะฮะ โอเคนะครับสวัสดีครับ